เชิญเชิญเชิญเข้าร่วมปั่นจักรยาน ร่วมสร้างสรรค์หนองคายใจเกินร้อยสร้างรอยยิ้มมิตรภาพสูงเลิศลอยใจเกินร้อยคนหนองคายร่วมปั่นจักรยาน มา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 สัมผัสเมืองหนองคาย เมืองน่าอยู่สบายประตูสู่อาเซียนสู้สู้สู้ปั่นไปด้วยใจภาคเพียร ถึงเส้นชัยเสถียรรับถ้วยสวัสดี จักรยานหนองคายใจเกินร้อยขอต้อนรับเพื่อนหน่อยมิตรภาพจากทุกที่มาร่วมปั่นพร้อมกันด้วยใจยินดีเราน้องพี่ประสานใจร่วมปั่นจักรยาน จักรยานหนองคายใจเกินร้อยขอต้อนรับเพื่อนหน่อยมิตรภาพจากทุกที่
พี่น้องอย่างน้อยสามประการสุขภาพที่ดี ห่างไกลโรคก็จะไปร่วม
มาร่วมปั่น พร้อมกันด้วยใจยินด
วันนี้จังหวัดหนองคายเป็นีเจ้าภาพ
เราน้องพี่ประสานใจร่วมปั่นจักรยาน
ท่านทั้งหลายก็เดินทางมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศมาร่วมกันในครั้งนี้แสดงถึงความรักความสามัคคีของชมรมจักรยานทั่วทั้งประเทศไทย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีการจัดการแข่งขันจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวในครั้งนี้แข่งขันเจ้าหน้าที่และท่านทั้งหลายในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จักรยาน
และโปรดดลบันดาลประทานพรท่านทั้งหลาย
สร้างสรรค์ หนองคายใจเกินร้อย
ประสบแต่ความสุขความเจริญมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงาน
สร้างรอยยิ้ม มิตรภาพสูงเลิศลอย
บัดนี้
ใจเกินร้อยคนหนองคายรวมปั่นจักรยาน
ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดการแข่งขัน
มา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 สัมผัสเมืองหนองคาย
จักรยานเพื่อการท่องเที่ยวหนองคายใจเกินร้อยครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช
น่าอยู่สบายประตูสู่อาเซียน
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณบัดนี้
สู้สู้สู้ปั่นไปด้วยใจภาคเพียร
ขอขอบพระคุณครับ
ถึงเส้นชัยเสถียรรับถ้วยสวัสดี จักรยานหนองคายใจเกินร้อยขอต้อนรับเพื่อนหน่อยมิตรภาพจากทุกที่มาร่วมปั่นพร้อมกันด้วยใจยินดีเราน้องพี่ประสานใจร่วมปั่นจักรยาน จักรยาน